สบายดียินดีต้อนหับ้อชูช่อง,องคำพองแชแนลสำหรับใครที่เข้ามาหับชมคลิปนี้แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดปุ่ม s ับสไครต์เพื่อเป็นกำลังใจในการเหตุคลิปต่อๆไป <c oughs> สบายดีกันอีกเธอนึงท่านผู้ชมท่านผู้ชมก็คือสิมูแล้วว่าเขาเดินทางไปใส่ <c oughs> เห็นจากไฮไลท์ แม่ละตอนนี้ฮากําลังเดินทางไปณวังเวียงสําหรับระยะทางจากนครหลวงเมงจันทร์ไปวังเวียงตกอยู่ประมาณร40กิโลเมตรเส้นทางนี้เป็นเพราะว่าเส้นจะลําบากขี้ฝุ่นลายอีลีท่านผู้ชมเพราะว่าเส้นทางนี้กระเจ้ากําลังเห็ดเส้นทางใหม่ท่านผู้ชมอันนี้ฮาก็ได้ออกเดินทางจากนครหลวงไปหามงเช้าแล้วฮาก็ไปหอดินเกือประมาณ89โมงแล้วฮาก็ได้พากันแวะกินขา้าว นี่จะเป็นข้าวเจ้าแล้วก็มีมีลาบแล้วก็ผักสมิกขวแคมทางแล้วเราก็ได้เดินทางไปฮอดรองเวียงประมาณพัปูลัสวิวเกสท์เฮาส์ห้องโคตรงามเลยเดี๋ยวจะมารีวิวห้องน้ำห้องน้ำกับกระสมราคาแสนกีบ ได้ดูแลอย่างเราก็มีมอญพ้อนเป็นอย่างอื่นไดมากับไพ่มาคนเดียวนี่จะปากแม่งจะเข่าหูุดด้ยเดี๋ <c oughs> ยวมาเบิ่งวิวต่อเลยท่านผู้ชมเนี่ยตั้งกินข้าวนี่ยถึงโต๊ะกินข้าวมีน้ำดื่มเพราะ่าว่ามากินน้ำดื่มเนี่ย ย่างงอไปได้เลาะลิอลนอยู่ทำลมอันนี้เป็นความประทับใจอันนึงที่แบบค่อยกมากว่างเวียงเป็นรอบที่3แล้วแต่ว่ารอบนี้เห็นค่อยมาค่อยขึ้นมาซิบุมีแขกบลายปปนี้ จากนั้นเขาก็ได้มาบรรยากาศนี้คึกคืนอีีจากหลังจากที่เขาเป็นได้ไปนั่งลิ้นอยู่ทำลมแล้วเขาก็ได้ออกเดินทางมาณสถานที่คือเขาห้องว่าหัวสีฟ้าวังเวียงนี่เป็นสถานที่แห่งหนึ่งที่สวยสดงดงามเต็มไปด้วยธรรมชาตินะครับผู้อินดูแล้วกันยังเป็นสถานที่แห่งหนึ่งที่ทุกคนอยากมาเยือนณสถานที่แห่งนี้นี่บรรยากาศตอนกลางคืนกันยังคึกคืนอยู่ เาก็ได้มาเลาะแคมน้ำซองแต่ละตู้เต็มทุกตู้เลยคันมาประมาณ8ปดเก้าโมงเฉพาะวันเสาร์วันอาทิตย์ได้ละคขันเป็นมือมือใหม่เป็นมือวันจันทร์หาวันศุกนี่ครับบุกข้อยมีหลายบันไดคันว่าวันเสาร์วันอาทิตย์นี่แขกหลายอาจจะเป็นย้อนเขามีทางด่วนแล้วก็มันสะดวกสบายนะเ่าเรื่องการเดินทางไปมาราจะระหว่างนครหลวงกับบางเบียง ใช้เวลาเพียงแต่50นาทีทาเท่าแลนว่า50นาทีหรือว่าชั่วโมงนึงในการเดินทางเนาะหลังจากงานเทาก็ได้มาเลาะชมบรรยากาศยิ่แคม่ลำโองนี้โอ้ผู้บ่าวผู้สาวมาปล่อยโคมไฟแล้วก็นั่งดื่มกัตีนแบบนี้ขึ้นบรรยากาศก็ค่อนขอ้างโอเคยามเช้าหลังจากนั้นเทาก็ได้เดินทางไปเที่ยวนะ สถานที่ไฮไลท์ของวังเวียงเลยก็คือถ้าใครมาสถานที่แห่งนี้ก็คือว่ามาบุหอดแม่ลหลักเรากำลังจะไปเที่ยวอยู่ที่ทําููคำํำเนาะทำมูคคำ าไได้เข้ามาที่เกตก็คือปี้เขาหับชมสานที่กับมีเพียงแต่สิบพันกิโลมันเปน่าเชื่อได้นะเขาบอได้ยันขึ้นไปในธรรมให้รามผู้ชมในบ่งเขามีแต่เพียงมาเละเบึงบรรยากาศเนาะบรรยากาศเขามาตอนเช้านี่ประมาณแปดโมงเก้าโมงประมาณเก้าโมงสิบโมงเนนี่เขาก็ได้มาเละเบึงเนาะตอนนี้ก็เป็นถือว่าอะไรทำโปรแ้รมไฮไลท์เลยเมืองสีนําเป็นสีนบลูเนาะ แลกูหนึ่งตัวนี้ก็มีบอลโดดอย่างนี้เนี่ยก็เงียบเงาสไลมันเป็นตอนเช้านะคันสวยๆเนี่ยก็ซีนี่ท่องเที่ยวมาเที่ยวมาโดดน้ำมันยางลิ่นลายนะตัวนี้เราก็ได้มาเบิ่งเนาะแล้วก็ซื้อพักมันมีบอลขายให้ได้มีอาหารปลาขายให้อยู่พร้อมอยู่ในหันเราก็ไปซื้อพักซื้ออย้ยมาเทีือปลาหน่อย,อย่างนี่ปลาเนี่ยโอ้หลายดีมีแต่ปลาตัวยิ่ง่เนี่นี่อันนี้ก็เป็นอีกอันนึงเลยที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวมาเพราะว่ามันปลาลายเนาะท่องเทียวไปยเบิ่งปลาเนี่ย มีคนมาอาบน้ำแน่สี่ห้าคนตอนนี้เริ่มหลายลวประมาณสิบเอ็ดโมงเริ่มมีคนมาอาบน้ำแล้วหลังจากนั้นเนาเขาก็ได้ถ่ายมุมสูงเนาะตอนนี้ครับนี่แล้วเราก็ได้กลับเข้ามาที่ครัวสีเหลืองเราก็มาถ่ายโม่ถ่ายวิดีโออย่างต่างๆโอ้คนประมาณหนึ่งโมงหนึ่งโมงละเา นนะมาหลอกมาเชื่อพระลูกพระลานมาหลอก เราจะลงไปอาบน้ำอยู่ในถ้ำบบรรยากาศมันเป็นยังไงอาบน,าน,านา้ำค่ะเพื่เนนอเยวอีกค่อนข้างว่าเย็นนะครับเย็นหนาวๆน้อยนี่นอนถางคุณผู้นี้กับใครมากกันลงอาบเบิงน้ำนี่อ๋โอโคตรใส่ปานวัดยิงเวนเพื่อละ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้และก็กดติดตามคราบเจ้าในเดอจะได้เป็นกำลังใจในการคลิปต่อๆไปภาพบรรยากาศมุมสูง